สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ครับวันนี้ เราจะมาแก้ไข ก๊อก น้ำไม่ไหล ก๊อกอ่างหน้าน้ำไม่ไหล อันนี้ ไหลไม่เบาไหลไม่แรง อันนี้ ไหลแรง เป็นเพราะสาเหตุอันใด วันนี้เราจะได้รู้กัน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะถอดดูข้างล่างใต้อ่างนี้ว่ามันมีอะไร อยู่ข้างล่าง ขอวางอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ก่อนครับท่านผู้ชม นี่ เปิดแฟลชหน่อยเปิดไฟหน่อย นี่ตัวนี้อะไรวะนี่ นี่มันคืออะไร เอาออกไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตท่านผู้ชมตั้งกล้อง ทางขากล้องแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะรู้เหตุผลสาเหตุกันว่า ทำไมน้ำ ล้างมือไม่ไหล
เอาครีมมา
หาถังมาให้หน่อยถังรองน้ำมีป่ะ
โคตรถัง รถถังสามคน
เราจะลองเปิดน้ำตัวนี้ดูนะครับ ว้าว ตัวนี้ไหลแรงครับท่านผู้ชม แล้วเราจะถอดดูตัวนี้บิดวาล์วก่อน แล้วก็จะถอดตรงนี้ดูนะครับ สายน้ำดีรุ่นนี้สั้นมากไม่รู้เขาใส่มายังไงไม่รู้ นี่ครับ จะลองเปิดดูนะครับ ไม่ไหล เปิดสุดแล้วครับไม่ไหล ก๊อกตัน เดี๋ยวเราก็จะถอดก๊อก ตัวนี้ออก ดูว่า มันไม่ไหลเพราะเหตุผลกลไกอะไรครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะถอดก๊อกเราต้องปิดน้ำบนดาดฟ้าก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมปิดน้ำก่อนทำงานนะครับไปปิดน้ำ
ครับข้างบน
ที่ออกจากปั๊มมาห้ามปิดปั๊มนะ ปิดวาล์วออกจากปั๊มอ่ะ
ก็ปิดขาออกปั๊มเนี่ย
มันมีขาออกจากปั๊มกับออกจากแท้งสองตัวนะ
เอาออกจากไหน
ปิดสองตัวเลยทั้งออกจากแท้งและออกจากปั๊มเลย
โอเค
ตอนนี้กำลังให้ทีมงานเข้าไปปิดน้ำข้างบนดาดฟ้าครับชั้น 4 ชั้น 5 รอนิดนึงครับผม
ตันเหรอ แน่ๆเลย
ตามตาไข่เหรอที่อาจารย์บอก โดนอะไรนะโดนแดดเหรอ
นี่ครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ไม่มีรูเลย ก๊อกน้ำท่านผู้ชมเป็นแบบนี้ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับเราจะแหย่รูล้างไขควงมาเลย นี่เอามาป่ะไขควงอ่ะ
ไม่มีป่ะอย่าได้
ไม่เข้า
เอาป่ะดูไม่เอา
เอาเลย เนี่ยไม่เข้า แข็งเป๊กเลย ไขควงแล้วก็หาอะไรแหลมๆมาหน่อยค้อนเนี่ย ด้ามแดงเนี่ย ไขควงหานี่ ไขควง2ตัวด้ามแดงกับด้ามเขียวอ่ะ ค้อนมาด้วยค้อนเล็กอ่ะ นี่ครับท่านผู้ชม ไม่มีรูเลย เราจะให้ดูข้างในครับ ว้าวท่านผู้ชม ไม่มีรูออกเลยครับ ไม่มีรูออกสักนิดเลย นี่แหละคือปัญหาน้ำอ่างล้างหน้าท่ออ่างล้างหน้าไม่ไหลครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวช่างเล็กจะซูม ให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ ว่า ทำไม เห็นไหมครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เต็มเลย ไม่มีรูครับแค่นี้ก็ ถึงบางอ้อแล้วครับ
เต็ม steam อ่ะ
โอ้โห พุ่งออกมาไหมน่ะ พุ่งใส่เจ้าของไหมรับประกันเอาไว้ก่อน
ไม่มีแล้วหมดแล้ว แค่นี้ตันแค่นี้
อ๋อต้องดูสาเหตุตรงนี้ที่จะไปก๊อกใช่ไหม่
ใช ใช่ นี่แหละคือสาเหตุก่อนจะไปถึงก๊อกน้ำ
เออเออ
โล่งเลยทีเนี้ย เพราะข้างในเป็น PVC ไม่ตันหรอก
เออสีเขียวๆแล้วนะมองเห็นแล้วนะ
นั่นนะโล่งแล้วโล่งแล้ว
แต่ไปเป็นท่องอใช่ไหมนะที่ว่ามันเห็น่เขียวๆนั่นน่ะ
ใช เป็นสามทางมาออกนี่ตัวนึงไง
อ๋อ
นี่นี่นี่สามรู
อืม
เอาอันนี้เอาไปแค่มา แค่เสร็จแล้วพันเทปมา ตัวนี้จบแล้ว เปิดแสงแฟลชหน่อยให้พอป๊าบ เอาแฟลชหน่อย ออกยัง
จะได้เห็น เออเอออร่อยเหรอ
ใช้ได้โอเคอยู่
แม่บ้านอย่าห้ามมันสิ ถ้าไม่ห้ามเมื่อกี้มันกินแล้วนะ
เหรอ มันเที่ยวกินแล้วนะ โอเคไหมต้องล้างก่อนนะ
โอเคโอเค มาได้ถังเนี่ย
ต้องล้างในถังไม่มีน้ำ แต่
เกลี้ยง
ถอดตัวนี้ด้วยไหมเนี่ย ทีละตัวเนี่ย
นี่ครับเราล้างแล้วครับ
ครับ
พันเทปมา
ทำเลยนะสองหัว
ทำมาเลย หลังจากที่เราแคะเสร็จแล้วเราก็ใส่เข้ามาเดิมครับ อ้าว เสร็จ
อันก็ไม่ต้องเป่าใช่ไหม
เปล่าดิ
นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับเมื่อกี้เราเสร็จไปหนึ่งตัวแล้ว อาการเหมือนกันครับก๊อกตันน้ำไม่ไหล อันนี้ก็เหมือนกันครับนี่อันนี้ตัวหนึ่งนี่ครับ อาการเดียวกันเป๊บเลย
ขอแจกุลหน่อยครับ
แย่อะไร
แจกุล กุญแจ ไม่ใช่เขา
อาจจะทำงานลำบากเลยครับที่มันแคบมากครับท่านผู้ชม นี่คือ มาแก้สาเหตุของอ่างล้างหน้าน้ำไหลไม่แรง ก็มีหลายสาเหตุครับอยู่ที่เราจะ เดาถูกทาง ก็มีก๊อกเสียมั่ง ก๊อกตันมั่ง หรือว่า วาล์วใต้อ่างมันเสียมั่ง
ไขควงแดง ปิด
วาล์วใต้อ่างมันเสียเปิดไม่สุดอย่างเงี้ย เป็นต้นครับแต่นี่เราดูแล้วคือ ไอ้ท่อน้ำดีครับมันตันมาจากเมนข้างใต้ที่ฝังอยู่ในผนังครับ นี่คือสาเหตุหลักแล้วก็ ถ้าไม่ใช่ช่างจริงๆก็อาจจะทำยากหน่อยครับ
ผมไม่ใช่ช่างครับ ผมเป็นแช่ง กูทำอะไรวะเนี่ย ขออภัยครับ ในบางลีลา
ลองเบาหักนะ
ไม่หักหรอกผมแรงไม่เยอะ ผมไม่ใช่คิงคอง อะไรวะเนี่ย
น้ำดีโอเคเลย นี่อยู่ลึกมากเลยนะใส่ข้อต่อด้วยอ่ะ ตัวนี้ตันนะ
รออะไรล่ะครับพี่น้อง
ตัวข้างในก็ไม่ตันออกเป็น PVC แต่ตัวนี้ตัน
ก็ เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อนอย่าเพิ่ง นี่ครับ มันตัน
ใช่ครับ
ตัน ลองเป่าข้างนี้ดิ ออกไหม
แย่หัวแย่ท้ายมันก็ทะลุถึงกันแล้วมั้ง
ไม่ได้อันนี้มันเป็นมันไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นลิ้น
อ้าว
เหรอ มันเป็นลิ้นอีก มันมีลิ้นอีกต่างหาก
เอาเลยครับ น้องบ้าว ร้อยน้องบ้าวน้องว่าพลื้อไหม เบบี้
ล้างไหมล่ะน้ำในห้องน้ำยังไหลเปล่า
ไม่มีแล้วครับ
จริงอ่ะ
ไม่
น้ำตกค้างตกไอ้นั้นมั้งเปล่า
เบอร์หนึ่ง
ไม่มีแล้วครับ
แม่บ้านไม่ต้องซีเรียสไปถูพื้นรอชิวๆเลย
เบอร์ อ๋อ
เดี๋ยวจบงานทีเดียว มาเช็คปึ๊บจบ
จบเลยใช่ไหม
ในบ้านมีน้ำไหมล่ะมาสักถังไหมล่ะไม่ล้าง
มีไหมมีน้ำไหม
น่ะเอออย่ามาถามอีกเมื่อกี้บอก
มีน้ำปะเปล่านะ
น่ะบอกเบอร์หนึ่งนะ
น้ำกิน
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำมาล้างเลยเอามาล้างวาวเนี่ย
ไปล้างวาล์วก่อน ลืมอ่ะ
เอาขันออกดิ
เอานี่ขันออกดิ
โหโปรแกรมไม่มีแล้วอ่ะ
นี่วิธีเอาน้ำนั้นก็ได้น้ำมันไม่ไหล นู่นเปิดฝาหนูเดี๋ยวจะล้างไอ้นั้นทีเดียว
ชักโครกใช่ไหม
เออนั่นน่ะข้างบนน่ะ
ได้ได้ได้
ไป จะเอาไอ้นี้จ้วงหรือก็
จุ่มลงไปเลยนี่
หนูจ้วงได้ไหม
เนี่ยตักเอาลองฝาลวกวางข้างล่างวางข้างล่าง
เทินไม่เป็นไรเทินบนนั้นก็ได้เพราะไม่ได้นั่น
มันไม่ใช่เรา มันวิ่งสั่นๆอยู่
มันสั่นไงจับแล้วสั่นเนาะหนูจ้วงได้ไหมเอออะไรจ้วงออกมานั่นแหละ
ทำไมไม่ไหล
อ่ะ
โอ้ระวังมันหักลูกกดลงไปเอออย่างนั้นอย่าไปง้างขึ้น
PVC
นี่มันทำอะไรเนี่ยเอากดน้ำลงอีกโอ้โหจบแล้ว
เอา
โอ้โห
หมดเลยน้ำทีนี้หมดเลยไม่มีน้ำล้างแล้ว
กูได้ยินเสียงแล้ว
นี่หนูล้างข้างนอกก็ได้ไม่ต้องไปล้างในนั้น
โอ้มันมือสั่นจริงว่ะป้าอย่าเพิ่งไปบีบมันมันมือสั่นจริงตอนเนี้ย
มือสั่น
หลอนแล้วเนี่ย กำได้ยินเสียงชักโครกหล่น
เขาบอกให้ห้ามง้างอะกดลงมันก็ลงไง
ไม่เขาไม่ได้ให้อย่างนั้นให้
เนี่ยเอียงไอ้นี้แล้วก็กดลงง้างขึ้นมันจะหัก
ให้ยินเสียงสวรรค์แล้วดิช่วย
มีหลายห้องอยู่
ได้
ห้อง
รูแม่งเล็กว่ะ มันออกนะออกน้อย แต่มันโล่งแล้วเนี่ยดูก็รู้แล้วเนี่ย
ใส่เข้าไปพอแล้วโล่งแล้ว
มันโล่งแล้ว ไข่จิน อันนี้ใส่ท่าตั้งเหมือนเดิมนะสายมันสั้น
น่าสายมันสั้นนะ
ไม่ได้
มันฟังไม่ได้แล้ว
โคตรหลวมเลย จะรั่วเปล่าวะ
ทำไม พันเทปอยู่ดิ
จะหมุนก็กลัว
เอาไหม
ตึงเกลียวตึง ได้ตรงนี้แหละ
ไปเปิดน้ำเลย
เปิดเลย
เดี๋ยวไล่น้ำก่อน คุณเผาเมื่อเช้าหมดยัง
เหลือนิดเดียว
แล้วนี่แปลงเนี่ย
เหลือนิดเดียวเลยนะ
แปลงเนี่ย หน่อยเดียวนะ นี่ครับตอนนี้เราก็เปิดน้ำมาแล้วครับ เราลองเปิดดูครับ โอ้โห แรงมากครับท่านผู้ชม
แรงมากเลย เปียกหมด จะบอกว่าตูดเปียกนะ
ดูตัวนี้ก่อนโอ้แรงมากเลยครับ
กำลังถ่าย ข้างล่างมันไม่ไหลอะไม่ปิดวาล์วไว้
ใจเย็นครับทำอยู่ครับผม
โอเค
เปิดน้ำอยู่ครับ
ข้างล่างตรงไหนพอขึ้นทำใหม่ใช่ไหม
ก๊อกใช่
ปิดวาล์วไว้อยู่
โอเคฉันไม่กล้าเปิดฉันกลัว
สักครู่
มีอะไรเกิดขึ้น
สักครู่
ไม่ที่เห็นน้ำก๊อกอื่นมันไหลก๊อกนั้นมันไม่ไหล
ปิดวาล์วไว้อยู่ครับ แต่รอกล่อง กล่อง ตาเด็กแชง
ไหลแล้ว
อย่าไปอ่านโอ้เอาของเขาอ่ะ เดี๋ยวของเราจะหาย
นี่ครับไหลแล้วครับ
น้ำมันเป็นจากการ ไอ้ตรงถังแม่งติดมีแต่พวก
ไหลแล้ว
ติด
เอาปาปูนได้เลยเสร็จ
ปลาปูน หนูยาปูน
ทางปูนตัวจริง ตาดิ แปลงง่าย
ครับท่านผู้ชม ที่ได้รับชมไปนั้นก็เป็นการแก้ไขก๊อกน้ำอ่างล้างหน้าไม่ไหลครับ สาเหตุเกิดมาจากอะไรก็ได้ดูในคลิปแล้วนะครับ
นี่เหรอ
ตะกันมันจับเป็นตะก้อนแข็งๆอยู่ในท่อครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ครับทุกคอมเมนต์มีค่าเสมอครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็จูงกะสวัสดีครับ